ตำนานเขื่อนโขง เมื่อสายน้ำโกรธและสะพานแห่งมิตรภาพยังค้างคา ณ ดินแดนลุ่มน้ำโขงอันกว้างใหญ่ผู้คนต่างรอคอยการมาของเขื่อนยักษ์ที่จะนำพาพลังงานไฟฟ้ามาสู่บ้านเรือน หล่อเลี้ยงความเจริญก้าวหน้า ทว่าเบื้องหลังความมุ่งหวังอันยิ่งใหญ่กลับแฝงไว้ด้วยอุปสรรคมากมาย เปรียบเสมือนคำสาปที่สืบทอดมายาวนาน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วแม่น้ำโขงเปรียบเสมือน มารดา หล่อเลี้ยงผู้คนริมฝั่งหลั่งธัญพืชผลาผลปลาแหวกว่ายนกบินร้องระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์แต่แล้วความโลภของมนุษย์ก่อกำเนิด แผนการสร้างเขื่อน ขึ้นหวังกักเก็บพลังงานนำมาใช้ประโยชน์ ข่าวคราวการสร้างเขื่อนสร้างความหวาดหวั่นแก่ พญานาค ผู้ปกป้องลุ่มน้ำโขงพญานาคโกรธแค้นก่อกวนขัดขวางการก่อสร้างน้ำโขงเชี่ยวกรากดินถล่มพายุโหมกระหน่ำผู้คนหวาดกลัวต่างร่ำลือว่าเป็นคำสาปจากพญานาค การก่อสร้างเขื่อนยืดเยื้อเต็มไปด้วยอุปสรรคในที่สุดเขื่อนก็สร้างเสร็จแต่ทว่าสะพานมิตรภาพที่ตั้งใจจะสร้างคู่ขนานไปกับเขื่อน กลับยังค้างคาเสาต่อหม้อต้นสุดท้ายไม่สามารถสร้างเสร็จได้ ผู้คนต่างมึนงงเกิดคำถามมากมายว่าทำไมสะพานจึงไม่เสร็จบ้างก็ว่าเป็นคำสาปจากพญานาคที่ยังไม่พอใจบ้างก็ว่าเป็นเพราะแรงงานขาดแคลนงบประมาณไม่เพียงพอ ตำนาน เขื่อนโขง และสะพานมิตรภาพ ยังคงเล่าขานสืบต่อมาเป็นบทสะท้อนให้เห็นถึงความโลภของมนุษย์ ผลกระทบต่อธรรมชาติและบทเรียนอันล้ำค่าว่าการพัฒนาควรคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม และความสมดุลของระบบนิเวศมิใช่การเอาชนะธรรมชาติด้วยความรุนแรง เรื่องเล่านี้สอนให้เรารู้ว่า พลังของธรรมชาติยิ่งใหญ่มนุษย์ควรเคารพและอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน การพัฒนา